วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่ร้าน วิลล่าบาราลีนั่นเองนะครับนี่เห็นไหม ทุกคนน่าจะเห็นแหละ เป็นร้าน ข้าวร้านลับร้านหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าหาร้านยากมาก นี่ก็เป็น อาหารจานละ ยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ ดู เราเข้ามาเลือกกันแล้วเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายตอนแรกเนาะ
ไม่ถ่ายเอา
นี่ ข้าว ข้าวอันนี้นะข้าวผัดปูปะ
ผัดปู
นี่ข้าวผัดปู คาโบนาร่า
เกี๊ยว
อันนี้อะไรอ่ะ
เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้ง
ก็มีกระ